เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เราโพสต์ Social media ครับหรือบทความครับ แต่รู้สึกว่าบางครั้งครับ มันดูแห้งๆ มันอ่านมันไม่น่าติดตาม แล้วเราจะทำยังไงกันครับ ถ้าคุณใช้มือถือ Samsung Galaxy AI อยู่นะครับ คุณจะหมดปัญหานี้ครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับวิธีใช้ Samsung Galaxy AI นะครับ เพื่อโพสต์บทความนะครับต่างๆ หรือว่าโพสต์ข้อความลง Social media ให้มันดูหรูๆนะครับ ดูมีมิติมีสไตล์นะครับ เป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆครับพิมพ์บทความหรือข้อความที่ต้องการโพสต์ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมก็กดแก้ไขนะครับ ข้อความผมคือป้าข้างบ้านไม่ได้คาดหวังอะไรกับคุณมากครับ แต่คนในบ้านครับ โคตรคาดหวังกับคุณ เป็นแบบนี้แล้วคุณจะทำอย่างไรเราสามารถกดตัว Galaxy AI ได้ครับ เพื่อแก้ไขบทความตรงมุมซ้ายมือบนครับ ตรงคีย์บอร์ดครับ จะมีรูปดาวอยู่ครับ ให้เพื่อนๆกดไปเลยครับ พอกดไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับสองอย่างด้วยกันครับสองปุ่มด้วยกัน ปุ่มแรกนะครับ ก็คือตัวสไตล์การเขียนครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งครับ คือการสะกดและไวยากรณ์นั่นเอง ตรงปุ่ม2นะครับ ก็คือการปรับรูปประโยคแล้วก็การสะกดคำถูกคำผิดนั่นเอง แต่เรามาเล่นปุ่มแรกกันก่อนเลยครับ ต้นฉบับนะครับ มันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับที่ AI แนะนำมานะ แต่ถ้าเป็นตัว Generative AI นะครับ ก็จะมีเสนอแบบมุมมองแบบมืออาชีพนะครับ เนื่องจากความคาดหวังที่แตกต่างกันระหว่างป้าข้างบ้าน และคนในบ้าน อาจจะรู้สึกกดดันดูดีครับ สามารถกด Copy ครับ หรือว่ากดแทรกได้เลย ก็จะแทนที่ข้อความเดิมนั่นเองครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องการนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกด cancel นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปครับ กลับมาพิมพ์ใหม่หรือแก้ไขใหม่ได้นั่นเองครับตรงนี้ผมก็ลองกดนะครับ แก้ไขใหม่นั่นเองครับ จากนั้นก็กดเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือกดตัวรูปดาวนะครับ แล้วก็ให้มันเจนใหม่ขึ้นมานั่นเอง ตรงนี้ครับ เนื่องจากมันใช้ตัว service ของ Google เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ละครั้งที่มันเจนออกมา มันจึงไม่เหมือนกันนะครับ นั่นคือตัวที่จุดเด่นของมันนั่นเองครับทำให้เราสามารถ อยากรู้อยากลองก็สามารถลองเล่นได้ตลอดครับมีแบบ Social media ครับ มีด้านสุขภาพด้วยนะครับ ลองดูนะครับ พอกด Social media มันก็จะมีแฮชแท็กอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมา กดสุขภาพมีการแทรกอีโมจิครับ มีหลายรูปแบบให้เพื่อนๆเลือกนั่นเองครับ ตรงนี้ผมก็ลองว่าเฮ้ยเอาแบบแทรกอีโมจิดีกว่าจะได้มีดูมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ว่าข้อความก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นข้อความยาวๆนะครับ หรือบทความของเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวไปครับ ตรงนี้ผมก็มี ตัวบทความนะครับ ที่ผมทำเป็นคำอธิบายใต้คลิปนะครับ มาทำเหมือนกันเลยครับ ก็กดสไตล์การเขียนครับ จากนั้นครับมันก็จะคุมข้อความทั้งหมดครับ แล้วก็เจนออกมาให้เราเลย ซึ่งต้องบอกว่าดีมากๆครับทำให้เราประหยัดเวลานะครับ ในการปรับปรุงนะครับ สไตล์การเขียนของเราให้มันดูมีมืออาชีพมากขึ้นนะครับ หรือว่ามีลูกเล่นในการโพสต์ Social media ต่างๆ มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะใส่แฮชแท็กหรืออะไรต่างๆทำให้ ข้อความบทความของเราครับ ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้ครับก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ไปทดลองใช้กันดูนะครับ ต้องเป็น One UI 6.1 นะครับ ของตัว Samsung นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการใช้ AI กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ